สวัสดีคุณผู้ฟังท่านคะ คลิปนี้ในเดือนพฤษภาคม 2568 คลิปนี้เราจะมาพูดถึงหลักการยกระดับจิตสำนึกตนเองในยุคพลังงานเก่า เข้าสู่ยุคพลังงานใหม่กันดีกว่า เมื่อมนุษย์รู้แจ้งแล้วว่า ทุกคนเริ่มต้นจากการขาดการรู้แจ้งก่อนเสมอ และการเข้าถึงพลังอำนาจสูงสุดในตนเองได้ ต้องผ่านการกระทำทางจิตสำนึกของตนเท่านั้น หน้าที่ของมนุษย์ก็คือ ต้องยกระดับสติปัญญา และพัฒนาจิตใจของตนให้ได้เสียก่อน มิเช่นนั้นแล้วก็ไม่อาจเข้าถึงการสั่นสะเทือนสูงสุดของจิตสำนึกด้านบวกได้ แล้วแนวทางการปฏิบัติที่ถูกต้องล่ะ มีอะไรบ้าง 1. ฝึกการควบคุมอารมณ์ของตนเอง ทันทีที่มนุษย์รับรู้สิ่งเร้าใดๆก็ตาม กลไกแห่งจิตใจมันจะสั่นไหวขึ้นมาทันทีนั้น ซึ่งเป็นกระบวนการทางอารมณ์ที่สามารถปลดปล่อยออกมาสู่จักรวาลโลกในมิติคู่ขนานได้เสมอ อารมณ์ด้านลบจะก่อให้เกิดพลังงานกรรมด้านลบในมิติคู่ขนาน และการกระทำด้านลบต่อบุคคลอื่น มันเป็นพลังงานที่โลกและจักรวาลไม่ต้องการ และเป็นการกระทำไม่ถูกต้องที่ผู้อื่นไม่พึงประสงค์ในมิติโลกอีกด้วย มนุษย์ทุกคนจึงจำต้องฝึกฝนตนเองในการหาหนทางควบคุมอารมณ์ตนเองเอาไว้ให้ได้ ไม่ให้มันสั่นไหวก่อให้เกิดพลังงานใดๆ ที่ไม่ต้องการออกมาในทันทีที่เกิดการรับรู้ต่อสิ่งเร้า การควบคุมที่ดีที่สุดก็คือ ฝึกการมีสติ รู้เท่าทันสิ่งเร้าที่เป็นเงื่อนไขนั้นๆ โดยใช้สติยับยั้งการสั่นไหวทางจิตใจเอาไว้ให้ได้ แล้วใช้สติปัญญาเข้าช่วยเหลือ เพื่อการตัดสินใจกระทำตอบต่อสิ่งเร้านั้นแทนเสียให้ได้ โดยใช้สติปัญญานำหน้าอารมณ์ ไม่ใช่ใช้อารมณ์นำหน้า จนพลอยทำให้สติปัญญาแท้จริงมืดบอดอยู่ร่ำไป การรู้เท่าทันสิ่งเร้า มนุษย์สามารถทำได้ด้วยการพยายามมองหาคุณสมบัติที่เป็นแก่นแท้ของตัวตนบุคคลหรือเรื่องราวของสิ่งเร้านั้น ในทุกครั้งที่นำตนเองไปอยู่ท่ามกลางมัน โดยหาคำตอบให้ได้ก่อนว่า เงื่อนไขนั้นคืออะไร จงอย่าปล่อยให้ตนเองไปมองหาคำตอบว่า ผลกระทบต่อตนเองจากสิ่งเร้านั้นๆ มันคืออะไร เพราะคำตอบที่ได้มา มันจะพาให้จิตใจสั่นไหวไปตามนั้นทันที โอกาสในการใช้สติปัญญาเข้าตัดสินการกระทำตอบของตนจะถูกปิดสนิทในทันทีนั้น มนุษย์จะต้องเรียนรู้ให้ได้ก่อนว่า สถานการณ์ใด เงื่อนไขใด มันนำไปสู่พฤติกรรมใดบ้าง หากสถานการณ์ใดมันนำไปสู่การกระทำทางจิตใจหรืออารมณ์ และการกระทำตอบที่ไม่ถูกต้อง ก็จงจดจำมันไว้ และคอยระมัดระวังจิตใจตนไว้ให้ได้ การใส่ใจในสิ่งแวดล้อมเช่นนี้ มันจะช่วยให้มนุษย์มีความชำนาญในการควบคุมอารมณ์ของตนเอง ไม่ตกเป็นเหยื่อของสิ่งเร้าด้านลบใดๆ ได้เป็นอย่างดี ซึ่งหมายถึงความมีสตินั่นเอง สถานีนี้นักศึกษาที่รู้จักเทวดาประจำตัว แล้วได้เคยเข้าศึกษาที่บ้านบัณฑิตจิตวิญญาณ อาจจะเคยได้ทดสอบสถานีนี้กันไปแล้วบ้าง ผลลัพธ์ก็คือตกกันระเนระนาด เพราะสติไม่ทันอารมณ์นั่นเอง ลำดับถัดไปเราจำเป็นจะต้องยกระดับสติปัญญาของตนเอง กระบวนการใช้สติปัญญาของมนุษย์จะเกิดขึ้นได้ เมื่อมนุษย์สามารถก้าวพ้นกระบวนการทางอารมณ์ ภายในจิตใจที่เป็นด่านแรกในระดับหนึ่งแล้ว หมายความว่าถ้าเรายังมีอารมณ์อยู่ การที่จะยกระดับสติปัญญาของตนเองนั้นจะไม่สามารถเป็นไปได้ ถ้าเกิดได้รับคำสอน ได้รับคำชี้แนะ อารมณ์มันจะเหนือเหตุผลเสมอ และทำให้การเรียนรู้ไม่สามารถเดินทางไปต่อได้ การยกระดับจิตใจหมายถึง การพัฒนาทักษะในการควบคุมอารมณ์หยาบๆของตนเอาไว้ให้ได้ เพื่อเปิดโอกาสให้ได้ใช้สติปัญญาของตนเองแทนนั่นเอง ขณะที่การยกระดับสติปัญญาหมายถึง การสร้างทักษะในการคิดรู้ และการตัดสินใจให้ถูกต้อง เพื่อการกระทำคำตอบที่ถูกต้องต่อสิ่งเร้าใดๆ ที่เป็นเงื่อนไขให้สอดคล้องกับกฎเกณฑ์ทางกายภาพของจักรวาลเสมอ แรกๆมันอาจจะผิดมากกว่าถูก มนุษย์จงใช้ประสบการณ์เหล่านั้นเป็นบทเรียน เพื่อสั่งสมทักษะการคิด การตัดสินใจให้มันถูกต้องยิ่งขึ้นเรื่อยๆในครั้งต่อๆไป มนุษย์แต่ละคนมีบททดสอบตนเอง และบทเรียนในโลกในการสร้างความสัมพันธ์กับมนุษย์คนอื่นๆ ทั้งทุกข์ยากและพอใจในแต่ละเรื่องแต่ละเหตุการณ์ในแต่ละวันกันมากมาย จงใช้มันเป็นบทเรียนเพื่อการฝึกฝน การใช้ทักษะทางสติปัญญาของตน ด้วยการสอบให้ผ่านบททดสอบ และบทเรียนเหล่านั้นให้ได้ จากการตัดสินใจที่ถูกต้องยิ่งขึ้นเรื่อยๆ จงอย่าต่อสู้ ตอบโต้ ต่อต้าน และหลีกเลี่ยงมันไป เพราะมันจะไม่ช่วยให้มนุษย์เองยกระดับสติปัญญาให้สูงขึ้นมาได้เลย ความก้าวหน้าในการเรียนก็ไม่เกิดผลอีกต่างหาก สถานีนี้นักศึกษาหลายๆคนก็ตกเช่นกัน เพราะทุกๆครั้งที่เราพบเจอปัญหาที่มาจากพฤติกรรมนิสัยของเรา สิ่งที่เราทำได้ก็คือยกเลิกการเรียน หนี ตอบโต้ ต่อต้าน หลีกเลี่ยง แหม มันช่างตรงกันข้ามกับการยกระดับสติปัญญาเสียเหลือเกิน การหมั่นฝึกสมาธิเพื่อควบคุมอารมณ์ของตนเองไว้ แต่ไม่ฝึกการใช้สติปัญญาเลย มนุษย์ก็ไม่อาจยกระดับจิตสำนึกของตนได้ มนุษย์เองก็รู้กันดีว่า สติปัญญาของสมองนั้นเปรียบเสมือนมีดที่ยิ่งลับก็ยิ่งคม การใช้สติปัญญาก็คือการลับมีดของตนให้มีความคมอยู่เสมอนั่นเอง จากนั้นเราจำเป็นจะต้องเปลี่ยนแปลงวิธีคิด ธรรมชาติมนุษย์โดยทั่วไป มักจะใช้จิตใจเป็นตัวนำกระบวนการคิดทางสมองเสมอ สมองจึงมักจะอยู่ภายใต้การบงการของจิตใจกันทั้งสิ้น การใช้จิตใจนำกระบวนการคิด ผลลัพธ์ทางการคิดมันจะปรากฏออกมาในรูปของธรรมชาติของจิตมนุษย์เสมอ การกระทำใดๆที่แสดงผลออกมาให้ปรากฏมักจะอยู่ในลักษณะของความชอบไม่ชอบ พอใจไม่พอใจ หรือการยอมรับเอาและการปฏิเสธอย่างใดอย่างหนึ่ง ถ้ามนุษย์ไม่เปลี่ยนแปลงวิธีคิด แม้จะระงับกระบวนการของจิตใจตนเองได้ก็ตาม ความเคยชินทางการคิดด้วยจิตใจที่เคยมีมาแต่เดิม มันก็จะยังเป็นโปรแกรมคำสั่งให้สมองทำหน้าที่ไปตามนั้นอยู่ การใช้สติปัญญาแท้จริงก็ยังคงบกพร่องอยู่ต่อไป เท่ากับว่ามนุษย์ก็หมดหนทางที่จะยกระดับสติปัญญาของตนให้สูงขึ้นเรื่อยๆได้ ที่มาของคำว่าอย่าคิดแบบจิตมนุษย์ จึงเผยมาให้รู้ก็เพราะเหตุนี้สำหรับมนุษย์ผู้เริ่มต้นที่จะยกระดับสติปัญญาเพื่อการคิดในที่นี้ จะขอแนะนำแนวทางการคิดที่ถูกต้องและสอดคล้องกันทั้งในมิติโลกและมิติคู่ขนาน ซึ่งจะเป็นไปตามผลลัพธ์ของการกระทำที่จักรวาลต้องการให้มนุษย์กระทำไว้ประการหนึ่งคือ จงคิดสิ่งใดกระทำสิ่งใด เพื่อที่จะให้ผู้อื่นก่อนทุกครั้งไป จงให้หรือกระทำต่อเขาเพื่อความพอใจที่ได้กระทำหรือได้ให้เท่านั้น โดยไม่มุ่งหวังตั้งเป้าที่จะได้อะไรมาเป็นสิ่งตอบแทนจากเขา ถ้ามนุษย์คิดที่จะให้ ไม่ว่ามอบให้หรือทำให้ โดยมีวัตถุประสงค์เพียงแค่พอใจที่ได้ให้ ไม่ตั้งเป้าไว้ล่วงหน้า เพื่อจะได้รับผลตอบแทนกลับมาแล้ว การคิดและการกระทำดังกล่าว จะกระตุ้นให้จิตใจและสมองสั่นสะเทือนทางด้านบวกไปพร้อมๆกัน จนสร้างพลังงานด้านบวกออกมาอย่างเข้มข้นและบริสุทธิ์อย่างยิ่ง ซึ่งมันจะมีผลต่อการเหนี่ยวรั้งจิตวิญญาณผู้อื่นที่เป็นมนุษย์ด้วยกัน ให้สามารถอยู่ร่วมกันอย่างเป็นหนึ่งเดียวได้ทันที พลังงานด้านบวกอันอัศจรรย์นี้ แม้ดวงดาวต่างๆในระบบสุริยะจักรวาล ต่างก็ใช้มันเพื่อการเหนี่ยวรั้งซึ่งกันและกันไว้ให้อยู่ในระบบเดียวกันได้อย่างมั่นคง ถ้ามนุษย์หมั่นฝึกฝนตนเองด้วยการคิดและทำเพื่อที่จะได้เอาไว้เรื่อยๆ จิตใจมนุษย์มันจะค่อยๆซึมซับเอาไว้เป็นความเคยชินของมันต่อไป มนุษย์จะค่อยๆง่ายขึ้นเป็นธรรมชาติของตนมากขึ้นที่จะคิดเพื่อการให้ในระบบอัตโนมัติ โดยไม่มีจิตใจเป็นอุปสรรคให้ต้องคอยระมัดระวังมันอีกตลอดไป เมื่อมนุษย์รู้จักคิดแล้ว ต่อไปจะต้องสร้างความสุขในการคิด มนุษย์จะต้องรู้ว่ากระบวนการทางสมองของมนุษย์ที่สามารถจะใช้การได้ มันจะถูกแบ่งออกเป็นสองซีกคือ ซ้ายกับขวา สมองซีกซ้ายจะถูกจัดวางให้มนุษย์ได้ใช้เพื่อการเรียนรู้เพื่อคิด ตัดสินใจกันในชีวิตประจำวันด้วยระบบอัตโนมัติ โดยมีสมองซีกขวาทำหน้าที่เป็นเพียงแค่ผู้ช่วยเหลือเท่านั้น ทั้งๆที่สมองซีกขวาเป็นสมองอัจฉริยะ อันเป็นสติปัญญาทางจิตวิญญาณ ซึ่งสามารถช่วยให้มนุษย์เข้าถึงการหยั่งรู้สูงสุดได้ แต่มนุษย์จะใช้มันได้ก็ต่อเมื่อรู้วิธีไขกุญแจเปิดประตูสู่การใช้มันเท่านั้น กุญแจที่จะไขให้เข้าถึงการใช้กระบวนการของสมอง ไม่ว่าจะใช้สมองปกติหรือซีกซ้ายนำซีกขวา หรือการใช้สมองซีกขวานำซีกซ้ายอย่างใดอย่างหนึ่ง มันจะมีด้วยกัน2ดอกเท่านั้น กุญแจทั้งสองดอกที่จะไขประตูสู่สมองซีกใดซีกหนึ่ง ให้เป็นผู้นำกระบวนการโดยมีอีกซีกหนึ่งทำหน้าที่เป็นผู้สนับสนุนนั้นทำด้วยพลังงานทางอารมณ์รู้สึกอันเกิดจากจิตใจมนุษย์คนนั้นนั่นเอง กุญแจดอกแรกเป็นกุญแจที่มนุษย์ส่วนใหญ่เคยชินกับการหยิบฉวยใช้มันอยู่ชั่วชีวิต มันทำด้วยอารมณ์หยาบๆรายวันของมนุษย์นี่เอง เนื่องจากหยิบง่ายใช้คล่อง มนุษย์ส่วนใหญ่จึงมักนิยมใช้มันมากกว่า อารมณ์หยาบๆรายวันจากจิตใจมนุษย์ อันเป็นวัตถุที่ใช้ทำกุญแจดอกนี้คือ ความโลภ ความหลง ความโกรธ ความเกลียด ความเครียดแค้น ความริษยาอาฆาต ความวิตกกังวล ความทุกข์ ความหึงหวงห่วงใย ความท้อแท้เบื่อหน่าย ความเกลียดคร้าน ความเศร้าหมอง และความรัก เพื่อที่จะให้ได้มาในบางสิ่งเป็นต้น อารมณ์เหล่านี้ไม่ว่าจิตใจมันจะสั่นไหวจนเกิดอารมณ์ใดๆขึ้นมาก็ตาม เท่ากับว่าเจ้าของมันได้หยิบเอากุญแจดอกที่ไขไปสู่ประตูการใช้สมองซีกซ้ายนำซีกขวา สร้างกระบวนการคิดให้ตนเองเรียบร้อยแล้ว มนุษย์ที่ปล่อยตนเองให้ตกเป็นเหยื่อของอารมณ์เช่นนี้ จึงไม่อาจไขประตูสู่การใช้สมองซีกขวานำซีกซ้าย ไม่อาจเข้าถึงสมองอัจฉริยะได้เลย ต่อให้มนุษย์รู้วิธีที่จะอภิวัตสมองซีกขวาของตนได้ เพราะรู้ว่ามันทำงานอย่างไร ถึงฝึกฝนไปก็ไร้ประโยชน์ เพราะเท่ากับว่าฝึกสมองซีกซ้ายที่ใช้มันอยู่ ให้มันเกิดความชำนาญในการทำงานแทนได้บ้างเท่านั้นเอง ถ้ายังใช้กุญแจผิดดอกกันอยู่ จะเห็นได้ว่าการจะทำให้ตนเองหลุดพ้นไปจากอารมณ์หยาบๆดังกล่าว ซึ่งมีมากมายนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายดายเลย มันจะต้องผ่านการฝึกฝนตนเองตามกลวิธีที่แนะนำไว้ข้างต้นเป็นอย่างดีแล้วเท่านั้น อารมณ์หยาบๆต่างๆจึงจะสงบสงันลงไปได้บ้าง กุญแจดอกที่สองจะเป็นกุญแจที่มนุษย์สามารถสร้างขึ้นมาเองได้เช่นกัน มันทำด้วยอารมณ์ด้านบวกชนิดหนึ่งคือ ความรู้สึกอิ่มเอิบเบิกบานและเป็นสุขในจิตใจ อย่างที่มนุษย์เรียกสภาวะนี้ว่าความปิติสุขนั่นเอง เคล็ดลับสำคัญที่มนุษย์ควรรู้ก็คือ ถ้าจะสามารถใช้กุญแจดอกนี้ได้ มนุษย์จงเขวี้ยงกุญแจดอกแรกที่เคยชินกับการหยิบใช้มันทิ้งไปเสียให้ไกลๆให้จงได้ก่อนแล้วเท่านั้น เมื่อไม่มีกุญแจอีกดอกหนึ่งไว้ให้สับสนแล้ว การหยิบใช้กุญแจดอกเดียว เพื่อการเปิดประตูนั้นเพียงประตูเดียว จึงไม่ใช่เรื่องยากสำหรับมนุษย์อีกเลย มนุษย์จะต้องดับอารมณ์หยาบๆที่เกิดขึ้นในจิตใจตนเองให้ได้เสีย แล้วสร้างความสุขในการคิดรู้สิ่งใดๆที่ต้องการนั้นขึ้นมาแทน โดยขณะกำลังคิดเรื่องนั้นอยู่ มนุษย์อาจสร้างความสุขในจิตใจได้หลายวิธี ดังตัวอย่างต่อไปนี้ สร้างความรู้สึกพอใจที่ได้คิดเรื่องนั้นขณะกำลังคิดมันอยู่ สร้างความรู้สึกสนุกสนานในการคิด ความสุขและความพอใจก็เป็นวัสดุชนิดหนึ่งที่จะใช้สร้างกุญแจไขประตูสู่การใช้สมองซีกขวานำสมองซีกซ้ายเพื่อการคิดรู้แบบอัจฉริยะได้แล้ว ถ้ามนุษย์เริ่มใช้สมองซีกขวาได้ ปรากฏการณ์หรือมายาที่มนุษย์จะสัมผัสรู้ได้ทางกายภาพในมิติโลกก็คือ เวลาที่ใช้ในการคิดกระทำสิ่งใดภายในกรอบมิติโลกนั้นมันจะสั้นลงอย่างไม่น่าเชื่อ ถ้ามนุษย์สามารถนำตนเองเข้าสู่มิติแห่งกาลเวลาของจักรวาลได้ จะทำให้กลไกแห่งกระบวนการทางชีวภาพภายในของร่างกายตนพลอยเคลื่อนไหลกระบวนการต่างๆในระดับเซลล์ภายในกรอบของเวลาทางกายภาพช้าลง ปรากฏการณ์หรือมายาที่เป็นเงาของกระบวนการนี้ก็คือ มนุษย์คนนั้นจะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์และดูหนุ่มสาวกว่าวัย ไม่รู้สึกหิวโหย แม้เวลาปกติในการรับประทานอาหารละล่วงเลยไปเนิ่นนานแล้วก็ตาม ความร้อนในร่างกายจะเพิ่มขึ้นกว่าปกติจากพลังงานที่เหลือใช้สะสมไว้จำนวนมาก ความรู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเปร่าจึงมีมากกว่าความอ่อนเพลียเสมอ ใครที่สามารถใช้สมองซีกขวานำซีกซ้ายได้มากกว่าคนอื่นๆในการดำเนินชีวิตปกติ มนุษย์รายนั้นมักจะมีอายุยืนยาวเสมอ คุณผู้ฟังท่านคะ การยกระดับจิตสำนึกของตนเองเพื่อเข้าถึงสติปัญญาทางวิญญาณเป็นกลไกระบบกดปุ่มอันเป็นหน้าที่ของมนุษย์ทุกคนจะต้องกระทำมันและเข้าถึงมันให้ได้เสียแต่ภพชาตินี้ การเป็นมนุษย์ยุคพลังงานใหม่จึงจะเป็นผู้ที่ได้ชื่อว่ามีความพร้อมอย่างแท้จริงและเหมาะสมที่จะมีอายุยืนยาวกว่าที่ถูกกำหนดให้มาเกิดในมนุษย์ยุคพลังงานเก่าเพื่อจะได้มีโอกาสทำหน้าที่อยู่ในระบบโลกต่อไปและใช้เวลาในการกำจัดพลังงานกรรมที่สั่งสมไว้ในอดีตชาติให้หมดสิ้นไปได้อย่างยาวนานโดยลดทอนวัฏจักรแห่งการเกิดภพชาติในอนาคตให้น้อยลงได้ ปัญญาหยาบมีไว้เพื่อสร้างวัตถุที่เป็นขยะมีไว้เพื่อปะทะสัมพันธ์กับบุคคลอื่นให้เกิดกรรมเท่านั้นแต่สำหรับปัญญาญาณหรือสติปัญญาทางวิญญาณแล้วมีไว้เพื่อสร้างพลังงานใหม่ที่โลกและจักรวาลต้องการและมีไว้เพื่อสร้างความสมดุลสู่ความเป็นหนึ่งเดียวกันในระบบโลกที่มนุษย์และทุกสรรพสิ่งบนโลกกับโลกใบนี้เป็นสมาชิกเท่านั้นขอให้ทุกท่านมีความสุขจากหัวใจที่ตื่นรู้และยิ่งใหญ่ขอให้ทุกท่านได้มีโอกาสได้พบเจอเทวดาประจำตัวและขอให้ทุกท่านเป็นหนึ่งเดียวกับระบบสากลจักรวาลในยุคพลังงานใหม่นี้บันทึกเสียงโดยแม่ครูน้อยเทวดาประจำตัวแม่ครูน้อยประตูธรรม5หนเหนือครูผู้ถ่ายทอดพุทธศาสตร์และวิทยาศาสตร์ทางจิตอย่าลืมกดแชร์ออกไปแล้วส่งลิงก์นี้ให้เพื่อนดูด้วยเป็นกำลังใจให้กับห้องเรียนด้วยการคอมเมนต์ใต้โพสต์นี้ว่าฉันปลาบปลื้มและยินดีที่สุดในยุคพลังงานใหม่กันดีกว่าค่ะขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ